เกติวิทยามหาพุทโธเสติหกกับหกกับเก้ามาแล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
พุทธะนังอำนาจวัด ตบัตเตชะพุทธะอนันตังธรรมะอนันตังสังฆะอนันตัง เสเส จิตติมหายา
ปูมาแล้ว
จุติมหาพุทโธ
มาแล้ว ปูมาแล้ว
จุติมหาธรรมโม จงบังเกิด บัง หนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเป็นโคดมหามุนีเจ้า
บกพร่อง
ชาร์จแล้วก็ชาร์จบ่พร้อมจังได๋ชาร์จไว้ตั้งโดนเติบ
จงเจริญสุข จงหลุดพ้นเถิดมนุษย์โลก ถ้าบุญยฤทธิ์บังเกิด
ลูกน้อง
ก็ขอให้เป็นโคดมมหามุนีแก้ว ให้หลุดพ้นแห่งอานิสงส์แห่งดวงตา ข้าพเจ้าเป็นบุญยฤทธิ์ ก็ขอให้เป็นเหนือนา ให้เป็นลิขิตแห่งชะตากรรมอำนาจวาสนา ลิขิตแห่งบุญบันดาลในครั้งนี้ ข้าพเจ้า ขออาราธนา มหายานแห่งถูกทองฟ้าและแผ่นดิน จงมาร่วมบุญกุศล เพื่อเป็นเมตตาทานเมตตาธรรม สู่จักรภพโลก ให้บังเกิดวันหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะจุติได้ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอนุสงส์ใดที่มนุษย์พึงปรารถนา ขอให้เจ้ามาดังเป็นบุญญาฤทธิ์ ลิขิตแห่งเป็นตัวตนอำนาจวาสนา อัฏฐมหาพุทโธจงบังเกิด
มันจะได้ ล้านแตก
อัฏฐมหาธรรมโมจงบังเกิด นิมิตังอำนาจวาสนามหา มนุษย์เอ๋ย มนุษย์ เคยได้ยินได้ฟังไหม มนุษย์เคยได้อานิสงส์แห่งบาปบุญคุณโทษไหม มนุษย์รู้จักกับพยาอานิสงส์แห่ง แก้วบันดาลไหม วันนี้ ข้าพเจ้า มหาอนุนิต
จ้าแต่ขอภาวนาอย่าให้รถเร็วๆแบต
ปู่ เวสสุวรรณได้อำนาจอัญเชิญ
ขอได้เห็นตัวเลขก่อนเด้อค่อยรถแบต
เทพปูอังเขาอาเทพปู องค์ขาวได้อัญเชิญ
เอาเด็กลาวไปก่อนนี่นะเด็กลาว
ให้ข้าพเจ้าตลอดมนุษย์โลกผู้
หนึ่งสามหกเก้า
เลขลาวเหรอ
พึงปรารถนา
อืม
ตลอดมนุษย์ผู้เป็นสื่อ แห่งบุญบันดาลในความศรัทธา
เลข เลขเพื่อนบ้านนะคะเลขเพื่อนบ้าน
วิริยะทานังมหาชาติกำเนิด
หนึ่งสามหกเก้า
จงทวีเท่าและก็คงฟ้าคงดินข้าพเจ้ามีหนองใหญ่มีบ้านใหญ่
หนึ่งสามหกเก้าหนึ่งสาม
ก็คือ สัตตมหาพุทโธ อืม อืมรู้จักไหมล่ะว่าข้าอยู่ที่ไหน นั่นแหละคือโคดมมหามุนีของข้าพเจ้า รู้ไหม ว่าถ้าเกิดจะเหลืออลามไปทางท้องฟ้า ถ้าเกิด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  ก็ดีไปทุกหย่อมย่าขอให้หลุดพ้นนะมนุษย์ รู้จักข้าหรือยัง
รู้จักแล้วค่ะ
ไหว้ข้าหรือยังล่ะรู้จัก
สาธุสาธุ
ขอจงเป็นบุญบันดาลยิ่งตั้งมหาชาติกำเนิดข้าพเจ้าขอบุญบันดาลอนุสงส์ในครั้งนี้จงเป็นสาธนะมหาพุทโธด้วยเถิดมัน <laughs> อยากได้อะไร
ได้โชคลาภ
โชคลาภบุญญาฤทธิ์ตรงไหนล่ะ
เป็นเงินเป็นเงิน
ได้ตัวเลขรัฐบาลไทยปูสามตัวตรงๆหนึ่งมิถุนาหกแปดนี่ครับ
รางวัลอะไรพวกเจ้า
รางวัลที่หนึ่งครับ
เลขอะไร
รัฐบาลไทยครับ ไทยสามตัว รางวัลที่หนึ่ง
ท้ายสามตัวและสองตัว มนุษย์พึงปรารถนาว่าสุขหรือดิบเจริญหรือไม่เจริญใช่ไหม
อ่า
อยากได้กันนักใช่ไหม
อยากได้ยก
อ่า
อยากสร้างบุญหรืออนุสงส์ในตัวตนล่ะ
ต่างคนไปพร้อมๆกันนะปู
ก็ขอให้เป็นแก้วมณีโชติถ้าสัตตมหาพุทโธว่าวิริยะทานังมหาพุทโธแห่งแก้วมณีโชติชั่วกาลกับของข้าพเจ้า วันนี้ ถ้าเป็นอริยเมตไตรมหายาน ก็ขอเป็นหนึ่งเดียวว่าจักรภพโลกมหายานมาหัวคงหัวไง มาหัวตายหัวเป็นอีกแล้วมนุษย์นั้น มีทั้งดีและหายมีทั้งลายและดีมาด้วยคำพีมหายานจตุพรชัยก็ขอให้ได้วันนะมหาโชค
เพื่อนบ้านแล้วก็ไทยด้วยค่ะสองอย่างนะคะสองอย่าง
เจ็บ ลายภัยพิบัติ ให้หลุดพ้นออกไป ข้าพระเจ้ามหาชาติกำเนิดตัวนั้นนาคราชตลอดวิริยมหายานผู้เป็นกสิณทิพย์ ได้นิมิตตังมหาชาติเพิ่นว่าหันลูกขึ้นกับหัวตั้ง หันนั่งลงกับหัวหงายกับหัวควมสิเป็นหรือสิตายสิลายหรือดีๆตัวใดสิเป็นคำพีทองคำมนุษย์ล่ะ
ฟังแล้วค่ะฟังเด้อ หกเก้าเก้าหก ลุกขึ้นหัวตั้ง
ถ้ายันตามหายานหนึ่งเดียวหันหัวตั้งก็คือบ่ตายเด้อหน่อยเด้อ บ่ตายหัวตั้งนี่คือบ่ตาย
หัว
หัวความนั่นหัวหงายนั่นตายตายแท้แหละตายอีหลีตายอีหลอ
สาธุ
ตายโคลอเคแล
หกเก้าเก้าหกด้วยค่ะหกเก้าเก้าหก
ตายบ่มีเหมือนตายบ่มีแมนตายแบบว่า มนุษย์ยึดเจ้ากรรมว่ามาหัวผมหัวงายหัวลายหัวดีแต่มาเดือดคำพีทองคำวิริยะท่านั่งมหาพุทโธสิเป็นแก้วมณีโชติได้จังใดหันหกหรือเก้าหัวเป็นหัวตาย กะสิถวายหยังละมนุษย์
โอ้จะไปยังกับสบายตัว
อะไรยังไงถวาย
ถวายบุญท่านแล้วปู่เอ้ย
ไว้พุทธ
ศรัทธาท่านศรัทธาทั้งตั้งไว้ในอุดมแก้ว
แม่น
ได้จัตุพรแล้วแห่งเทพไทยเทวา สถิตแห่งอนุสงฆ์สถิตแห่งเบื้องบนและท้องฟ้ามหาการ จุดดังฟ้าประทานบุญบันดาลให้มนุษย์โลกจงหลุดพ้นเด้อมือเนี่ย เห็นว่าเก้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 า เก้านี้ มีดีอีกครั้งหนึ่ง ขอให้เจ้าเป็นสุดซึ่งวิมานแห่งอันสุขสม หันเก้าเนื้อหกตัวตนนี้มีดีในวังวน ปูอนันต์นาคราชบ่ให้มัวเจ้าจน
สาธุ
ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป วิริยะท่านั่งวิริยะพุทธังวิริยะหิงสามหาพุทโธ ปูดีใจหลาย นาคราชมหาพุทโธนี่มือนี้ได้ชูหัวชูข้างอ้า ปากอ้าปากเฮินหาอริยเมตไตรมหายานสัวลุ่นโลกอนาถวาสนาวัดฟ้าลิกิการให้มนุษย์กับชาติมาเกิดเป็นผู้หังผู้มีเป็นผู้ดีผู้แมนอย่าได้แล่นลงเมืองลางอย่าได้ขัดสนในทรัพย์สินเงินทองขอให้จตุบาลทิพย์จงเป็นโลกบาลมหายานทั้งสี่พุทธะจงบังเกิดธรรมะจงบังเกิดสังฆะจงบังเกิดเกิดในวิทยามหาพุทโธเสติหกกับเก้ามาแล้วสิเป็นที่หนึ่งหันวางท้องแห่งนี้เป็นที่ตั้งกสินสร้างให้จงมีระหว่างหกกับเก้านั้นมีดีอยู่แค่หนึ่ง อย่าไปเหลียวแลหลังให้ตั้งใจว่างวนนะกสินแก้วนั้นจงมีหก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 เก้าเก้าเก้าเนี่ยสิดีปันไหน สิพายบนหรือพายลางสิพาย ยางหรือพายไหน แต่ขอให้ได้เป็นแก้วมณีโชติ อำนาจวาสนา หกบ่ยอมถอยออกจากกันกับเก้า หกบ่ยอมถอยออกจากกันกับเก้า บิดหัวบิดท้ายหัวผมหัวหงายหัวตายหัวเป็นกระยังเป็นผู้มีฤทธิ์ แต่ว่าหนึ่งเดียวเท่านั้นสิยุติได้ ก็คือวังวนอำนาจวาสนา วิริยะท่านั่งมหาพุทโธ บ่มีหยังดอกน้อย เจ็ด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 
สาธุ
เอาแล้วบัดนี้มนุษย์โลกยังโง่อยู่เด้อปู่เด้ออย่าชัดๆเนาะ
เอาชัด
เออเอาชัดๆเลยปู่เอ้ยมนุษย์โลกโง่แห้ง
เจ็ดหยัง
เออเจ็ดหยังปู่เจ็ดหยัง
เจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ด
สาธุเด้อพี่น้
เก้าเจ็ดหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดหกเกิดอยู่ในอานิสงส์ของข้าพเจ้าสิครอบด้วยกระทะทองคำให้ได้เกิดให้ได้พ้นให้ได้หลุด กระทะทองคำข้าไว้ บ่มีหยัง
ใจหลาย
มีอริยเมตไตรมหายาน ว่าเจ็ดเก้าหก หกเก้าเจ็ด เจ็ด เก้าหก
ดังๆปูดัง
เจ็ด เก้าหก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 
ๆดังเมืองฟ้าเมืองสวรรค์
เอ้ยยังมาท่านคักใจอยู่เขียนให้เบิ่งคักๆนะ
เจ็ด เก้าหกกระทะทองคำคือศูนย์มองกล้อง
สาธุสาธุ
ศูนย์มองกล่อง
ศูนย์อย่างน้อปูบัดนี้ เออมนุษย์โลกโง่ได้
เจ็ดเก้า
วิริยะทานังมหาพุทโธวิริยะทานังมหาธรรโม
เขียนใส่ป้ายแล้วปู
วิทยาทานังมหาสังโฆจงบังเกิด
เอาให้คักใจรถปู
พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา
นี้นะครับ
สังฆอาราธนา ข้าพระเจ้าขอหนึ่งเดียว วิริยะทานังมหาพุทโธจงบังเกิด วิริยะมหาพุทโธจงบังเกิด
ปู่เน้นหนักเลยนะครับบนอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อนะครับคุณผู้ชม
วิริยะมหาพุทโธข้าพระเจ้าขอเป็นหนึ่งเดียว ว่าสัตตมหาบุญญาฤทธิ์อริยเมตไตรมหายานข้าก็มีหางข้าก็มีหัวข้าก็มีตัวมีตนข้าพระเจ้าขอแก้วมณีโชติวิริยะทานังมหาพุทโธจงจุติวิริยะทานังมหาพุทโธจงจุติ
มีลาง
ด้วยวิญญาณอนาหังมหาพุทโธจงบังเกิด วิริยะทานังมหาพุทโธจงบังเกิด
ล่างอยู่เนาะ
วิริยะทานังอำนาจวาสนาจงบังเกิดวิริยะมหาพุทโธวิริยะมหาธัมโมวิริยะมหาพุทโธวิริยะมหาธัมโมว่าอริยเมตไตรมหายานหนึ่งเดียวคือหนึ่งเดียววิริยะมหาพุทโธหนึ่งเดียวคือหนึ่งเดียวเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าจะบังเกิดได้ไหมพุทธทานังอำนาจวาสนาพุทธทานังมหาพุทโธพุทธทานังมหาธัมโม
สามตัวเป็นเลขบน
ยากตานังมหาพุทโธนะมหานะ
ล่างนี่
ถ้าห้าบังเกิดอริยเมตไตรจะบังเกิดเป็นอริยสงฆ์ได้หรือไม่
ที่อ่าน
ถ้าพุทธมหาพุทโธคงฟ้าคงดินว่าห้าหนึ่งหนึ่งเก้าปรากฏไปแล้วห้าหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นอนุสงส์แล้ว
ห้าหนึ่ง
ก็ขอให้เจ้าจงเป็นดาบทเป็นพุทธมหายานเป็นพุทธมหาพุทโธเส
ทั้งบนทั้งล่าง
ติ เส ติวิริยะทานังมหาพุทโธจงมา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 วิริยะมหาพุทโธจงมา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 วิริยะมหายานจงบังเกิดมาหน่อยมา
เก้าห้า
สิไปใสสิครอบกสินไว้
ล่างอย่างเดียวนะครับ
สิคาดก
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้านะครับล่างอย่างเดียว
วิทยาทานัอำนาจวาสนาวิจิตอันพันเคลื่อนจากตัวนี้ อันพันเคลื่อนจากตัวนี้เด้อลูกเด้อ เพิ่นกสิมาตัวนี้พอรอเด้อลูกเด้อ
เก้าหนึ่ง
เอาหนึ่ง
วิริยะทานังมหาพุทโธจงบังเกิด วิริยะธรรมโมจงบังเกิด พุทธมหาชาติกำเนิด พุทธมหาชาติกำเนิด พุทธมหาชาติกำเนิดยากตานังภุมมาสลีมหาพุทโธเสติจงบังเกิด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 พุทธทานัง พุทธทานัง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 ยากตานังมหาพุทโธจงบังเกิดยากตานังมหาพุทโธจงบังเกิดยากตานังมหาพุทโธจงบังเกิด
อ้าว
วงกลมที่เจ็ดเก้าหกเนาะ
เจ็ดเก้าหก
เก้าหกวงให้เลยนะครับ ชัดๆเลย
สิทธิกัมมังอาราธนา สิทธิกัมมังมหาพุทโธสิทธิกัมมังมหาธัมโมสิทธิกัมมังมหาสังโฆ หันเพิ่นเคลื่อนไป หันบ่เคลื่อนก็ยังเป็นมุติยานอำนาจวาสนาเฮ้อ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  เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ครับ
เจ็ดเก้าหกกับเก้าหก
ฝาก กดไลค์ให้กับผมบ่าวเอ่อพ่อใหญ่ที่น้ำเนเด้อกับบ่าวสวยศรีสะเกษนะครับท่านผู้ชม
ข้าสิให้อยู่นี้ ข้าสิให้อยู่นี้ ข้าสิให้อยู่ ด้วยมนุษย์โลกได้หลุดพ้น นี่คือวังลางนะลูกเด้อ นี่คือแค่วังลางนะลูกเด้อ เด้อลูกเด้อ เด้อลูกเด้อ
ชัดเจนชัดเจน
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้านะครับล่างอย่างเดียวครับพี่เป็นไง
แคปนะครับท่านผู้ชม
เลขสวยมากๆนะครับถือว่าท่านโชคดีมากๆเลยนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับคือสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ
เก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้า
ฟันธงให้เลยนะครับ
เห็นชัดเนาะนะครับท่านผู้ชมเก้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้าห้า ล่างอย่างเดียวนะครับ
เพื่อนบ้านนั่งบอกไทยนั่ง
เพื่อนบ้าน
สองอย่าง
สำหรับท่านที่ตามเพื่อนบ้านรอแป๊บหนึ่ง
เพื่อนบ้านหนึ่งสามหก
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ